นี่คือหน้าบ้านลุงแขกนะครับผมจะให้ดูผ่านกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะตอนนี้ลุงแขกก็อยู่ข้างนอกนะครับ อยู่ แถว สำโรงนะบางทีก็เข้าไปดูหลังบ้านตัวเองนะไม่ใช่หลังบ้านไปดูหน้าบ้านตัวเองผ่านกล้องนะ จะให้ดูความชัดเจนนะฮะของกล้อง ยี่ห้อหนึ่งนะครับผม ไม่บอกยี่ห้อเนาะ <laughs> ชัดมากเลยครับผมระบบ HD นะครับผม มองไปก็จะเห็น บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ใครไปใครมาหน้าบ้านในลุงแขกดู ทั่วไหนก็ทั่วประเทศเลยก็ได้ทั่วโลกก็ได้เห็นหมดแหละครับผ่านกล้องนะฮะ ขอให้เรามีอินเทอร์เน็ต ในมือถือเราก็สามารถที่จะดูได้เลย มองเห็นสุนัขวิ่งผ่านหน้าบ้านเลยไหมชัดเจนไหม <laughs> ชัดจริงๆนะฮะ คือความทันสมัยนะครับทุกวันเนี่ยเรา เทคโนโลยีนะฮะทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปถึงทุกที่ ติดเทสตัวเดียวนะครับลุงแขกว่าจะติด2-3ตัวอยู่เดี๋ยวรอ ให้มีตังค์ก่อน <laughs> รอให้มีตังค์ก่อน <laughs> ติด ด้านข้างด้วยด้านหลังบ้านด้วยนะ ทดสอบว่า วิดีโอนี้จะชัดเจนดีไหมครับก็เลยลองดูนะครับผมว่า เราสามารถที่จะ ทำเป็นวิดีโอได้ไหมโหลดมาจากกล้องนะก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ไหมแต่ต้องลองดูนะครับผม ดูหน้าบ้านเราได้สบายมากเลยครับ ใครไปใครมาก็เห็นชัดเจนนะครับมีเสียงด้วยนะฮะสามารถคุยกันได้นะครับ กับคนที่อยู่ในกล้องเราเนี่ยใครก็ได้ที่เดินเข้ามา เราสามารถที่จะกดปุ่มคุยได้เลยนะฮะว่า มาทำอะไรมาหาใครเนี่ย เราก็จะกดปุ่มตรงนี้รับฟังได้เลยนะครับ ฟังเขาคุยมาได้เลยโต้ตอบกันได้เลยนะครับ แต่เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะฮะ คนในภาพในกล้องเราเนี่ยจะไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนแต่เราสามารถที่จะมองเห็นได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ในโลกใบนี้เอาง่ายๆทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยนะ ขอให้เรามีกล้องมีอินเทอร์เน็ตอยู่ในมือเราเนี่ยสามารถที่จะ เห็นชัดเลยนะ คือความทันสมัยของโลก ดิจิตอลออนไลน์นะครับผม ขณะที่ดูนี่ก็เวลาประมาณ 13 นาฬิกากว่าๆ 13 นาฬิกา 35 นาทีตอนนี้ฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่1 มีนา 2568 เมื่อกี้ลุงแขกพูดผิดว่าอยู่สำโรงไม่ใช่นะฮะพูดผิดตอนนี้ลุงแขกอยู่ข้างทางนะพอดี เอา โชคมาแจกนะเอาโชคมาแจกพี่น้องทุกคนนะก็เลย ถือโอกาส ทดสอบกล้องวิดีโอหน้าบ้านเรา ว่าจะชัดเจนขนาดไหนเสียงชัดเจนขนาดไหน มีอะไรผ่านหน้าบ้านเราเห็นหมดนะ ความคมชัดก็ใช้ได้นะเป็นระบบ Full HD นะครับผม HD ความละเอียดอยู่ที่ 1,800 แล้ว ทดสอบนะครับ ได้ยินเสียงนก ร้องเจ๊ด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 ในบ้านเลยนะครับไมโครโฟนในรถในกล้องนี่ก็ชัดดีนะ ภาพเสียงคมชัดเลย ทดสอบสัก5 นาทีนะครับผม5 นาที ครบแล้วครับผม ใครโทรมาล่ะแป๊บนึงนะครับ